เมื่อสามีนอกใจ พาผู้หญิงท้องเข้าบ้านและบังคับให้ภรรยาดูแล แต่เขาไม่รู้เลยว่า เธอไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดคืนนี้จะเป็นคืนที่ไม่มีวันลืม สามีคบชู้พาผู้หญิงท้องมาอยู่บ้านและบังคับให้ภรรยาดูแลเพราะมีบุตรไม่ได้ เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ อากาศชื้นเย็นซึมเข้าสู่ผิวหนังของเธอ กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาทางหน้าต่างที่แง้มไว้ เธอนั่งอยู่บนโซฟาแขนทั้งสองข้างแนบข้างลำตัว หัวใจเต้นช้าลงคล้ายร่างกายจะชาจนไร้ความรู้สึก ตรงหน้าเธอสามีของเธอยืนอยู่ ข้างกายเขามีหญิงสาวคนหนึ่ง ท้องของเธอโป่งนูนชัดเจนว่าอีกไม่นานจะคลอด ดูแลเธอให้ดี เธออุ้มลูกของฉัน เสียงของสามีเย็นชาราวกับเป็นคำสั่งจากเจ้าของบ้าน เธอกระพริบตาช้าๆ กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมผู้หญิงลอยมาแต่จมูก เป็นกลิ่นที่เธอไม่เคยใช้ ดวงตาของหญิงสาวคนนั้นมองมา ไม่ได้มีแววสำนึกผิดไม่มีความอับอาย เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันในอก เหมือนมีบางอย่างหนักอึ้งทับลงมา ห้องทั้งห้องดูเล็กลงจนแทบหายใจไม่ออก มือของเธอเย็นเฉียบ เธอพยายามขยับริมฝีปากแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอด สามียืนกอดอก สีหน้าของเขาเรียบเฉย ไม่ทุกข์ร้อนไม่ลังเล เธอเข้าใจใช่ไหม เขาพูดอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สบตากับเขา แววตานั้นไม่มีแม้เศษเสี้ยวของความรักหลงเหลือ มีเพียงคำสั่ง มีเพียงความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่คุ้นเคย หัวใจเธอเต้นกระหน่ำ ไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้นแต่เป็นเพราะความกลัว ริมฝีปากของเธอแห้งผาก มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ สายฝนยังตกไม่หยุด เสียงหยดน้ำกระทบหน้าต่าง ดังก้องในโสตประสาท เธอพยายามตั้งสติ แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบจะยืนไม่ไหว เธอมองไปที่หญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง ท้องของเธอกระตุกเบาๆราวกับทารกขยับตัว ความเจ็บปวดแล่นปราดขึ้นมา ไม่ใช่เพราะความสงสาร แต่เพราะความโกรธที่แทรกเข้ามาในทุกอณูของร่างกาย เธอกำมือแน่นขึ้น เล็บจิกเข้าเนื้อจนรู้สึกถึงความเจ็บแปลบ สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่หญิงสาวคนนั้น เธอกำลังลูบท้องของตัวเอง ราวกับภูมิใจในชีวิตที่เติบโตอยู่ข้างใน ฉันจะไปพักผ่อน หญิงสาวพูดขึ้น เสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความถือดี เธอเดินผ่านไปอย่างไม่สนใจสายตาของภรรยาตัวจริงของบ้าน กลิ่นหอมจางๆจากร่างของเธอทำให้หญิงผู้เป็นภรรยารู้สึกคลื่นไส้ เธอหันกลับไปมองสามี เขายังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆ ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามออกไปเสียงแผ่วเบา เพราะเธอไม่มีลูกให้ฉันได้ เขาตอบทันทีราวกับรอคำถามนี้อยู่แล้ว เธอเม้มริมฝีปาก คำพูดของเขาทำให้ความเจ็บแสบแล่นเข้ามาในอก เธอเข้าใจใช่ไหม เขาถามย้ำอีกครั้ง เธอเงียบ ทุกอย่างรอบตัวดูพร่ามัว เสียงฝนเสียงลมหายใจของตัวเอง แม้แต่เสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในอก ทุกอย่างเหมือนจมหายไปในความว่างเปล่า แต่ในความเงียบนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ก่อตัวขึ้นในใจ บางสิ่งที่ทั้งมืดมน ทั้งร้อนแรง เธอสูดหายใจเข้าลึก ข่มทุกความรู้สึกที่ตีขึ้นมาจนแทบล้นทะลัก จากนั้นเธอเงยหน้าขึ้น สบตากับสามีของตัวเองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ สายตาของเธอเปลี่ยนไป แววตาของเธอไม่ได้สั่นไหวอีกต่อไป ไม่มีความเสียใจไม่มีความอ่อนแอ มีเพียงความเย็นชา และบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกตา สามีขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่แตกต่างจากเดิม เธอจะไม่พูดอะไรหน่อยหรือ เขาถามเสียงเรียบ เธอยิ้มมุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความสุขแม้แต่น้อย ฉันเข้าใจแล้ว เธอตอบสั้นๆ จากนั้นก็หมุนตัวเดินออกไป ทิ้งเขาไว้กับความเงียบที่เริ่มจะอึดอัด เธอเดินไปที่ครัว หยิบแก้วน้ำขึ้นมา เปิดก๊อกน้ำปล่อยให้น้ำเย็นไหลลงมาเต็มแก้ว มือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป เธอยกแก้วขึ้นจรดริมฝีปาก จิบช้าๆปล่อยให้น้ำเย็นไหลลงคอ ระหว่างที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน เสียงฝีเท้าของหญิงสาวคนนั้น เสียงประตูห้องนอนเปิดออก เธอหลับตา สูดหายใจลึกอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า เธอจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป เธอวางแก้วน้ำลงบนเคาน์เตอร์เบาๆ เสียงกระทบกันของแก้วกับพื้นผิวหินอ่อนดังสะท้อนในความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้นมองตัวเองในกระจกบานเล็กเหนืออ่างล้างจาน ดวงตาของเธอแข็งกระด้าง รอยยิ้มบางๆยังแต้มอยู่ที่ริมฝีปาก เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่บนชั้นสอง หญิงสาวคนนั้นคงกำลังจัดของในห้องของเธอ ห้องที่เคยเป็นพื้นที่ของเธอและสามี บัดนี้กลับเป็นที่พักของผู้หญิงคนอื่น เธอปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ความร้อนบางอย่างยังคงคุกรุ่นอยู่ในอก เธอเดินออกจากครัว กลับไปยืนในห้องนั่งเล่น สามียังคงยืนอยู่ที่เดิม เหมือนไม่คิดจะสนใจความรู้สึกของเธอ เธอจะดูแลเธอใช่ไหม เขาถามย้ำอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองเขา แล้วพยักหน้าช้าๆ ใช่ฉันจะดูแลเธอ น้ำเสียงของเธอนิ่งสนิท แต่ในใจของเธอ กลับเต็มไปด้วยแผนการที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เธอหันหลังกลับ ก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคง เสียงของหญิงสาวยังคงดังแว่วมา เธอกำลังฮัมเพลงเบาๆ ราวกับไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย เธอหยุดอยู่หน้าห้องนอน เงื้อมือขึ้นแตะลูกบิดประตู แล้วผลักเข้าไป กลิ่นของน้ำหอมอบอวลไปทั่วห้อง ข้าวของของเธอถูกย้ายไปกองไว้ที่มุมหนึ่ง ขณะที่เสื้อผ้าของหญิงสาวถูกแขวนเรียงรายในตู้ หญิงสาวหันมามองเธอ แล้วยิ้มบางๆ ขอโทษนะฉันขอนอนเตียงใหญ่ได้ไหม เธอคงเข้าใจนะ ฉันท้องอยู่ เธอยืนนิ่ง มองหญิงสาวที่ยังคงลูบท้องของตัวเอง เธอขยับริมฝีปาก พูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน แน่นอนฉันจะดูแลเธออย่างดีที่สุด ในแววตาของเธอ ความมืดมิดเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน เธอก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆ ทุกย่างก้าวหนักแน่นแต่ไร้ซึ่งเสียง หญิงสาวยังคงยิ้ม ดวงตาของเธอเปล่งประกายพึงพอใจ เธอไม่ได้รู้ตัวเลยว่า รอยยิ้มนั้นกำลังยั่วให้บางสิ่งในใจของภรรยาตัวจริง ค่อยๆก่อตัวขึ้น เธอคงเหนื่อยมากสินะ เธอพูดเสียงนุ่ม หญิงสาวพยักหน้า ใช่ ฉันรู้สึกปวดหลังด้วย เธอมองสำรวจร่างกายของหญิงตรงหน้า ผิวของเธอดูเปล่งปลั่ง ราวกับได้รับสารอาหารและความรักอย่างเต็มที่ เธอเม้มริมฝีปาก ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ฉันจะดูแลเธอเอง เธอพูดอีกครั้งก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้กว่าเดิม หญิงสาวเอนตัวลงบนเตียง ถอนหายใจเบาๆด้วยความผ่อนคลาย ดีจัง เธอเป็นคนดีจริงๆ ภรรยาไม่ได้ตอบ เธอเพียงแค่ก้มลงหยิบหมอนขึ้นมา จับมันไว้ในมือแน่น เธอมองใบหน้าของหญิงสาว เฝ้าสังเกตทุกการเคลื่อนไหว หญิงสาวหลับตาลง หายใจเข้าออกช้าๆด้วยความเหนื่อยล้า ฝนยังคงตกอยู่ด้านนอก เสียงหยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่าง ดังก้องไปทั่วห้อง เธอยืนนิ่งอยู่ข้างเตียง มือกำหมอนแน่นขึ้น ดวงตาของเธอไร้แววอ่อนโยน เธอสูดหายใจเข้าลึก ยกหมอนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆก้มลง เสียงลมหายใจของหญิงสาวยังคงสม่ำเสมอ เปลือกตาของเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับจมลึกลงในห้วงนิทรา ภรรยาตัวจริงก้มมอง หมอนในมือของเธออยู่ห่างจากใบหน้าของหญิงสาวเพียงไม่กี่นิ้ว เธอขยับนิ้วเล็กน้อย แรงกดดันบางอย่างวิ่งพล่านไปทั่วร่าง แต่ทันใดนั้น เธอทำอะไร เสียงสามีดังขึ้นจากทางประตู เธอชะงัก มือของเธอหยุดค้างกลางอากาศ หญิงสาวลืมตาโพลง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เธอหันไปมองสามีช้าๆ เขายืนอยู่ตรงประตูสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ฉันแค่จะช่วยเธอจัดหมอน เธอตอบเสียงเรียบยิ้มบางๆ สามีเดินเข้ามาหาดวงตาของเขาจ้องมองเธอเขม็ง ราวกับไม่แน่ใจว่าควรเชื่อหรือไม่ หญิงสาวรีบลูบท้องตัวเอง หอบหายใจเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้น ฉันรู้สึกไม่ดีเลย จู่ๆก็ฝันร้าย สามีหันไปมองเธอแทน สีหน้าเปลี่ยนเป็นความห่วงใยทันที เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ภรรยายืนมองภาพตรงหน้า มือของเธอยังคงกำหมอนแน่น เขาไม่เคยถามเธอแบบนี้เลย ไม่เคยแสดงความห่วงใยแบบนี้เลย เธอหัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะวางหมอนลงข้างหญิงสาวช้าๆ ฉันจะไปเอาน้ำมาให้ เธอพูดก่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้อง ฝีเท้าของเธอมั่นคง ราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เธอเดินลงไปยังห้องครัว เปิดตู้เก็บของควานหาบางสิ่งอย่างใจเย็น เธอหยิบมันออกมา ขวดแก้วใบเล็กที่มีของเหลวสีใสอยู่ข้างใน เธอมองมันนิ่งๆ ปลายนิ้วลูบไปตามขวดเบาๆ ริมฝีปากของเธอค่อยๆยกยิ้มขึ้น ถ้าอยากให้ฉันดูแล ฉันก็จะดูแลให้ดีที่สุด เธอพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะเปิดฝาขวดอย่างช้าๆ เธอเทของเหลวสีใสลงในแก้วน้ำ เฝ้ามองหยดเล็กๆไหลรวมเข้ากับน้ำจนไร้ร่องรอย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไร้ตัวตน เหมือนกับเธอที่ถูกทำให้เป็นแค่เงาในบ้านหลังนี้ เธอคนมันเบาๆก่อนจะยกแก้วขึ้น มองแสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำด้วยดวงตาไร้อารมณ์ เธอสูดหายใจเข้า หมุนตัวกลับ เดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอน ทุกย่างก้าวของเธอมั่นคง แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์ที่โหมกระหน่ำ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป หญิงสาวนอนเอนอยู่บนเตียง สามีนั่งอยู่ข้างๆลูบท้องของเธอเบาๆ ภาพตรงหน้าทำให้มือที่ถือแก้วกระชับแน่นขึ้น เธอเดินเข้าไปช้าๆ ส่งแก้วน้ำให้หญิงสาว นี่ดื่มสิ เธอจะได้รู้สึกดีขึ้น เธอยิ้มอ่อนโยน หญิงสาวมองแก้วน้ำที่ยื่นมาให้ ก่อนจะรับไปโดยไม่เอะใจอะไร เธอยกแก้วขึ้นจรดริมฝีปาก จิบแรกไหลผ่านลำคอของเธอไปอย่างง่ายดาย สามีหันมามองภรรยา สบตากับเธอเพียงครู่หนึ่ง แต่เธอไม่ได้หลบสายตาอีกแล้ว หญิงสาวจิบอีกครั้ง แล้วอีกครั้ง จนกระทั่ง เธอชะงัก คิ้วของเธอขมวดเข้าหากัน ริมฝีปากเริ่มสั่นเล็กน้อย เธอเอื้อมมือจับท้องของตัวเอง ใบหน้าเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด อะอึก เสียงครางต่ำดังขึ้นในลำคอ ร่างของเธอเริ่มสั่นสะท้าน สามีขยับเข้าไปหาเธอทันที เธอเป็นอะไร หญิงสาวอ้าปากจะพูด แต่เสียงกลับขาดหายไป มือของเธอจิกผ้าปูที่นอนแน่น เหงื่อซึมออกมาตามไรผม ภรรยามองภาพนั้น หัวใจเต้นช้าและมั่นคง เธอไม่ขยับเข้าไปช่วย เธอไม่แม้แต่จะกระพริบตา หญิงสาวเริ่มดิ้น หอบหายใจหนักขึ้น สามีสะบัดหน้ากลับมามองภรรยา แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอทำอะไร เธอยกยิ้ม ใบหน้าของเธอนิ่งสนิท ฉันแค่ดูแลเธออย่างดีที่สุด เสียงฝนข้างนอกยังตกหนัก ลมพัดแรงขึ้น และภายในห้อง เสียงคร่ำครวญของหญิงสาวดังสะท้อนไปทั่ว เธอจ้องมองภาพตรงหน้า ไม่มีความสงสาร ไม่มีความเสียใจ มีเพียงแค่ความสงบ ราวกับว่าคืนนี้ ทุกอย่างกำลังจะจบลงในที่สุด เสียงคร่ำครวญของหญิงสาวค่อยๆแผ่วลง ร่างของเธอสั่นสะท้านก่อนจะทรุดลงกับเตียง มือยังคงจับท้องแน่นดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว สามีรีบคว้าตัวเธอไว้ เสียงของเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความร้อนรน เราต้องไปโรงพยาบาล อดทนไว้ เขาหันมามองภรรยาตัวจริง สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดระแวง เธอทำอะไรลงไป ภรรยายืนนิ่ง ใบหน้าไร้อารมณ์ ในดวงตามีเพียงความสงบ ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่เธอต้องการ ดูแลเธอให้ดีที่สุด เสียงของเธอเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่เย็นเยียบ สามีรีบประคองหญิงสาวออกจากเตียง พยายามลากเธอออกจากห้อง ภรรยายืนมองภาพนั้น สายตาไม่ได้มีความกังวลเลยแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าดังลั่นไปตามบันได เสียงประตูถูกกระชากเปิดออก แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ เธอยืนอยู่ในห้องนอนที่เคยเป็นของเธอ มองข้าวของที่กระจัดกระจายอยู่รอบตัว กลิ่นของน้ำหอมของหญิงสาวยังคงลอยอบอวล แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้รู้สึกคลื่นไส้อีกแล้ว เธอค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนนด้านนอก ไฟหน้ารถส่องสว่าง ก่อนที่มันจะแล่นหายไปในความมืดของค่ำคืน เสียงฝนยังคงตก แต่ภายในใจของเธอกลับเงียบสงบ เธอปิดม่าน แล้วเดินกลับมานั่งลงบนเตียง ที่นี่กลับมาเป็นของเธออีกครั้ง เธอเอนตัวลง มือสัมผัสไปบนผ้าปูที่นอน ลมหายใจของเธอเบาและมั่นคง คืนนี้ช่างเงียบงัน และเป็นคืนที่เธอได้นอนหลับอย่างสบายใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี จบ